สวัสดีครับ วันนี้มาอนุบาลกิ่งตอน เป็น ลักกี้ นี่ จะ อนุบาลใส่ กระถาง6 นิ้ว ครับ นี่ครับล้างให้ได้ประมาณนี้ นี่ครับมะพร้าวสับที่เราแช่เอาไว้มะพร้าวสับเล็กนะครับ ไตรโคเดอร์มาเป็นกันเชื้อรานะครับ เดี๋ยวเราจะผสมน้ำ ละลายไตรโคเดอร์มา เป็นราก นี่ครับแค่นี้ก็ เสร็จก็ตั้งไว้ในร่มลำไรนะครับ
เลือกเอาว่าจะไม่
ก็ประมาณนี้ครับผม
หรือเอาตามใจ
ครับ สวัสดีครับ